คิดว่าสิแม่นล่ะเพราะว่าเขาเจ้าไปซื้อกันเบิดหลายแสนแล้ว
โอ้
<laughs> ทั้งบนทั้งล่างนี่แหละไอ้อะไรนี่ ไอ้ทะเบียนรถนี่
โอ้
เพิ่นซื้อวัด400,000แล้ว
ซื้อหมด400,000แล้วโอ้โห
อืม
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่วัด เวสสุวรรณวรารามนะครับ FC ครับผม ปู่เวสสร้างใหม่นะครับเนาะ ครับมารอบนี้คือปู่เทพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับ FC ครับผมก็มีสายบุญนะฮะมา ร่วม บุญนะครับผมช่วยปู่เทพื้นจนเสร็จนะครับ FC ครับผม ครับก็อนุโมทนากับทุกท่านนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเลยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นห้อง ที่ก็กำลังสร้างอยู่นะครับผมเป็นวัดที่สร้างใหม่นะครับผม ตอนนี้ปู่ก็ มานั่งคอยแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ก็จะเข้าไปสอบถามแนวทางของหลวงปู่กันครับผมไปตามมาครับผม
สการค่ะปู
การค่ะปู่
ครับกราบนมัสการครับปู่ครับ
อ๋อเจริญพรเจริญพร
ครับผมวันนี้ทางช่องได้มีโอกาสได้มา
เนี่ย
สนทนาธรรมกับหลวงปู่ครับผม
มารอบนี้อันได้เทพื้นแล้วเนาะค่ะปู่
อืม เทไปเรื่อยๆจนแล้ว
อ่า
ก็ย้อน ญาติโยมย้อน
แล้วค่ะ
FC นี่ล่ะ
โอ้
เพิ่นก็ ซอยมาผู้ละเท่านั้นเท่านี้เด้อ
ครับ
ก็หลายคนก็
เด็กผสมหน่อยเนาะปู
คือบางคนเพิ่นก็บ่ได้ว่าจ้องแต่สิถือเลขเนาะปู่เนาะ
ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆโอ้ยแม่น
เพิ่นก็อยากทำบุญเนาะปู่
เลขบ่ออกเฮ็ดจั่งใดสิได้เฮ็ดว่าซั่นเพิ่นก็ซอยมาอยู่เห็น บอกเลขบ่ถูกเขาเจ้าก็รีตน
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็
มีเข้ามีหลุดนะครับปู่
มันก็มีเขามีหลุดเนาะปูเนาะ
ครับ
เขาทุกวัดพระเจ้าก็มาอุ้มไปวัดเท่านั้นแหละ
โอ้มี รวยเบิดมื้อ <laughs> ค่ะ
อยากให้มันถูกอยากได้อยากเฮ็ดคือวัดอื่นเพิ่น
ครับผม
ฝันคักแล้วก็ว่ามันสิได้ล่ะบัดนี้วัดเฮาแล้วล่ะว่าซั่นออกมาก็หลุยตุบคือเก่า
ค่ะ
โอ้ย
<laughs>
บ่
งวดนี้ล่ะปู
คืออีกแล้วบัดนี้ว่าซั่นดอก
มันก็ เฉียดเฉียดนะปู่เนาะ
งวดนี้ฝันแล้วบ่ค่ะปู่
วันนี้ ล่างเป็นล่างบนเป็นบนแล้วบัดนี้
โอ
อืม้
<coughs> อาจสิให้ล่างเป็นล่างบนเป็นบน
ที่มาที่ไปนี่ฝันหรือจังใดค่ะ หรือว่าคำนวณ
ก็ฝันแหละฝันก็เลยว่าแม่นแท้แล้วล่ะบัดนี้ว่าซั่นดอก
อืม
ปู่ฝันว่าจังใดแน่ค่ะ
ฝันอันนี้ ฝันว่าเขา เอารถ 4ประตูมาถวายสีแดง
อืม
เป็นรถมือสอง มีแต่ฝุ่นเอาปัดออก ปัดออกแล้วจั่งซี้จั่งใดจั่งเอามันใหม่ๆตัวนี้รถอยู่ว่าซั่นเอาว่าซั่นก็เลยเอา
ครับ
ก็เลยรับเอา
เอาตัวแตกก็บอกปู
สี่ประตูสีแดงนะครับปู่
มีทะเบียนบ่ค่ะ
ทะเบียน ทะเบียนเขียนไว้อยู่ทะเบียน
โอ้จบจำทะเบียนได้เลยปู่
บอกพ่อ บอกพ่อไม่ออกไปเบิดแล้ว
โอ
ให้เพิ่น้ไปตีเอา <coughs> 3480
โอ้34
ทะเบียนรถ มือสอง
ทะเบียนรถ 3480
3480
ตัดด้วย
ต้อง
จับคู่เลยนะปู่เนาะ
แม่นต้องจับคู่
จับคู่เนาะปู่
จับคู่ให้เลยครับผม
นั่นล่ะมันสิได้คู่จักโตก็
คัน
คิดว่าแม่นเพราะว่า ไม่ออกเพิ่นก็พอแต่ฟัง เว้าให้ฟังอยู่เพิ่นกัน พากันเอาบึมบั่มบึมบั่มจักสิไปซื้ออิหยังบ่
อืม
<coughs>
จับสองตัวได้ไหมครับ
จับไปคู่เลยบ่ค่ะ
เออจับไปเลยสองตัวเลยครับ
จับเป็นสองตัวไว้เพิ่นนำ
อืม38
รถ4ประตู ก็เลย
จับไปหลายเลย
30 จับเลยจับ
เบิ่งแล้ว
38
30
0
48 40
0
เดี๋ยวแต่ผู้ใดสิจับเอาเนาะ
มันสิคือคันดำนี่ล่ะ
ครับ
ตอนนั้นเลข4ตัวมันออกทั้ง3ตัว
เออ
อืม หมดแล้วครับ ทะเบียน3480นะปู่ให้จับคู่กันเอาใช่ไหมครับ
แต่ว่าปู่มัก มี4ตัวมี4
เดี๋ยวมีสี่
มักรักซี่ค่ะ
แม่นตัวที่มี 4
สี่แปด 48 40นี่มาปู
แม่นตัวที่มี4มีจักคู่
34 48 40
สี่คู่
นั่นแหละตัวที่ติด4นั่นแหละแม่นแท้
เด่นสี่เนาะ
เด่น4บน
3480ปูฝัน
ฝันว่ามีญาติโยมเอาสีประตูมาถวายนะครับปู่
รถ4ประตู
อืม
รถ4ประตูเอาบัดกระบะหลังคือสั้นแท้ว่าซั่นว่า
อืม
ตามหลัก4ประตูคันอื่นก็จังยาวเติบอยู่ว่าซั่นบัดคันนี้มา กระบะหลังเหลือคือสั้นแท้ก็เลยว่าพี่ก็เลยรับไว้ว่าคือคันใหญ่แท้ว่าซั่น
อืมแต่ว่าทะเบียนรถนี่ชัดเจน
พอปัดฝุ่นออกเห็นทะเบียนนะก็เลยว่าโอ้รถมือสองตัวนี้เลยว่า
ค่ะ
อืม
ปู่ฝันรอบเดียวบ่ค่ะ
อันนี้รอบเดียว ฝันวาง 2-3 มื้อนี่เอง
โอ้
<coughs> ก็บอกเพิ่นเพิ่นก็พากันไปหา จับจองลอตเตอรี่ไว้เบิดแล้วล่ะ ถึงเด้อไม่ออกเด้อว่าซั่นเนาะ
<laughs> แล้วขันน้ำมนต์เป็นไงครับปู่มีตัวเลขไหมครับวันนี้
ขันน้ำมนต์ก็
ก็ตัดให้สั้นลงสิบ่เหลือท้ายอีกเด้ เนาะ
อืม
ขันน้ำมนต์ 837
480นี่เนาะ
ได้
ขันน้ำมนต์837
แต่ว่า
837
มันสิเป็นเลขล่าง เลขล่างอันนี้เลขบนเด้อนี่เด้อ อาจารย์ว่าต้องเป็นเลขบน
อืม
เลขอันนี้ไหมอันรถ4ประตูนี่
ขันน้ำมนต์เลยก็
เป็นเลขบนนะครับ
ต้องเป็นเลขบน
ขันน้ำมนต์
837
เลขล่างมันจะไม่เกี่ยวกับเลขล่างเลยเพราะว่าเลขล่างมัน อาจารย์ ได้2 2 5 2 6 2 7ไหม
ล่างนะครับปู่
ล่างอย่างเดียวเลย
เปียกมาจากไหนครับปู่
เอาเลย เลขมัน หูเองนั่นแหละ
25 26 27 คือเป็นเลขที่บอกไม่ได้ใช่ไหมครับปู่
อืม เอาเลย
โอ้เอาเลย
ล่างอย่างเดียวเลยไม่ต้องเอาขึ้นบนเลย
25 26 27
6 2 7โอ้
ไอ้ที่มีสี่เนี่ยเอาขึ้นบนเลยมันจะเป็นเลขบน
ว่าสันบอกเขียนจะปากหนาเลย
คิดว่าต้องมาแบบนั้น
25 26 27คือล่าง
ตัว
ตัวนี้
อืม25เหรอ
25 26 27ล่าง
เพราะว่าหกนี่มันจะไม่ออกบนอยู่แล้วหก หกบนจะไม่ออก วันที่แล้วเกียรติบนไม่ออก
ครับ
อาจารย์คิดว่ามันสิบ่ออกบน
คือที่ อื
คันไปได้ก็สิเป็นหลักร้อยหลักร้อยนี่อาจจะไปใส่ตัวนั้นได้ถ้าหกมา
ม ครับ
โอ้ค่ะดันพกมาเนาะปู
น่าจะไป หก แต่ก็บ่ต้องแปลไปหลายดอกญาติโยมสิ
คือความฝันของปู่ก็ ทะเบียนรถ4ประตู3480นะครับผมถ้าเอาไม่เยอะนะแล้วก็เลข
ค่ะ
ล่าง บอกไม่ได้ก็มี25 26 27นะครับเราขยายมันก็เลยดูเยอะนะครับผม
ตามหลักมันจะเป็นเลขตัวเดียว
ครับ
คือ26ชุดเดียวแต่ที่นี่ขึ้นลงไว้นะ
อ๋อมันมี26นะครับปู่เอาวงกลมหน่อยครับเบิกทรัพย์
26คู่เดียว 26คู่เดียว
26
คู่เดียว
บัดนี้ก็เลยขึ้
ปูเลยขึ้นโล่งให้บ่ค่ะ
นลงไว้แน่ว่าซั่นดอกลง5 6เป็น5ได้เป็น7ได้ว่าซั่นดอก
คือชุดนี้คือ เลขส่งมา ใช่ไหมครับปู่
เดา ว่าเอาโลด ถ้ามันออกก็จังว่ากันต่อไปอีก คิดว่าสิแม่นล่ะเพราะว่าเขาเจ้าไปซื้อกันเบิดหลายแสนแล้ว
โอ
<laughs> โอ้
26นี่แหละครับปู่
ทั้งบนทั้งล่างนี่แหละไอ้อะไรนี่ ไอ้ทะเบียนรถนี่
โอ้
มันซื้อวัด400,000แล้ว
อ๋อ
ซื้อหมด400,000แล้วโอ้
3480นี่แม่นบ่ปู
แม่นแม่น
หมดหลายแสนแล้วค่ะ
ครับ
สองตัวนี่แหละล่างกับบนนี่แหละ
คือที่ว่าฝันว่าเขาสี่ประตูมาถวายนะปู่เนาะ แม่ออกแถววัดเรานี่ไปซื้อหมดไป400,000แล้ว
จ้าเพิ่นเด่น400,000เลยบ่ค่ะ
ซื้อ 350,000
350,000
350,000
ถ้าไปซื้อ350,000
ซื้อ26ตัวเดียวนี่บ่ค่ะ
เพิ่นซื้อชุด4นี่
อืม
ชุด4กับชุด6
โอ้เพิ่นซื้อเด่นสี่
ชุดนี่แหละทะเบียนรถ4ตัวแล้วก็เลข
ค่ะ
อัน25 26 27นี่
25 26 27 นะครับ
เพราะว่าอาจารย์บอกว่าเอาล่างเป็นล่างบนเป็นบนไปเลยมันบ่
ค่ะไม่ชอบก็จังตามบ่มัก
<coughs>
เด้อค่ะเป็นแนวทางเท่านั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ
ครับ เอาเป็นแนวทางนะครับปู่เนาะ
ปู่ก็ให้เป็นแนว
ก็ขอให้
ครับผมนี่ก็เป็นแนวทางของหลวงปู่นะครับผมคือหลวงปู่ฝันนะครับว่ามีคนเอารถ4ประตูป้ายแดงนะครับทะเบียน3480มาถวายปู่นะครับ ปู่ก็คัดมาให้นะครับผม ตัวเน้นก็คือมี34ใช่ไหมครับปู่34 40แล้วก็48ใช่ไหมครับที่เน้นหลัก4นะครับผม
เน้น4
เน้น4นะครับส่วนเลขล่างจะมีแค่26ตัวเดียวนะครับที่เน้นแต่ปู่บอกให้ซื้อขึ้นซื้อลงเฉยๆนะครับผม นี่นะครับตัวเลขก็ถือว่าไม่หลายตัวนะครับแต่ว่าทางช่องได้คัดลอกออกมาให้มันดูแบบไอ้นี้เลยครับให้มันชัดเจนเลยนะครับทะเบียนรถ3480นะครับ แล้วก็ส่วนเลขล่างก็26นะครับ FC ครับ นะฮะตัวเด่นเน้นๆของปู่นะฮะก็มี34 40แล้วก็48แล้วก็26นะครับ FC ครับ ตัวเน้นนะฮะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ